โอกาสไม่บ่อยนักที่จะได้รวมตัวกัน แต่ครั้งนี้ถือโอกาสดีในวันเกิดอายสงครามนางงามทำบุญในมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม จึงได้รวมตัวเพื่อนสาวจากรายการเรียลิตี้ทั้งจุกกู้และมะปรางเดอะเฟส หลังรายการเฟ้นหานางแบบและละครวงการขาอ่อนซีซั่น2จบไป จนต้องกระจายตัวไปทำงานต่างสาย ทั้งมะปรางที่เน้นขายลุคสาวมั่นสไตล์เอเชีย เป็นไม้แขวนบนรันเวย์ ขณะที่จุกกู้ไม่เกี่ยงบทเล็กบทใหญ่ เห็นฝีไม้ลายมือน้ำตาสั่งได้ในมิวสิกวิดีโอเพลงดราม่าถึง2เพลงติดๆ ยอมรับว่าเวทีเรียลิตี้แจ้งเกิดได้จริง แต่เส้นทางหลังจากนั้นก็ต้องอาศัยทั้งความถนัดเฉพาะตัว ความพยายามและไม่เกี่ยงงานค่ะ
หนูว่าหนูไปทางด้านการแสดงนะคะ เพราะว่าเป็นคน sensitive ค่ะ <laughs> ลาเล่ค่ะเป็นแบบว่า ลองดูอยากจะให้คนดูก่อนว่า เอ้ยเราลองบทเนี้ย ให้คนแบบพิสูจน์เราเห็นเราอะไรเงี้ยว่าหนูแสดงเป็นยังไงอะไรยังไงอะค่ะ
อย่างนั้นแปลว่าก็คือไม่เลือกมาก
ค่ะไม่เลือกค่ะ มีงานเข้ามาก็ทำค่ะ เพราะทุกๆบทมันสำคัญหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนใช้หรือว่าอะไรถูกไหมคะ
เรื่องการแสดงก็อยากจะลองแต่ว่า
ใช่
เราถนัดกับเรื่องเดินแบบอยู่แล้วอะค่ะก็เลยจะมุ่งไปทางนั้นเลยมากกว่าปังว่างานเดินแบบนี้อาจจะไม่ได้ออกทีวีมากเท่ากับการเป็นนักแสดงนะคะแต่ก็จะมีบ้างงานก็ งานอินเตอร์อะไรอย่างงี้ก็จะมีมากกว่าเพราะว่าเราเดินของแต่ละแบรนด์ที่มันเป็นของเมืองนอกก็เยอะอะค่ะมันจะเป็นในด้านแฟชั่นมากกว่าค่ะ
รายการเรียลิตี้ถือได้ว่าเป็นรายการยอดนิยมเพราะมีกลุ่มผู้ชมจำนวนมาก ถือเป็นเวทีแจ้งเกิดสำหรับคนบันเทิงหน้าใหม่ แต่หลังได้นามสกุลพ่วงท้ายเป็นชื่อรายการที่ทุกคนรู้จักแล้ว ดาราเรียลิตี้ยังต้องสร้างเอกลักษณ์ อย่างกวางสงครามนางงามพ่วงงานนอกจอเป็นเทรนเนอร์ตามความชื่นชอบส่วนตัว จนได้ภาพลักษณ์ดาราสุขภาพดี จนเป็นพิธีกรรายการทีวีเกี่ยวกับสุขภาพ ซึ่งต่อยอดให้มีโอกาสรับงานหลากหลายขึ้น ขณะที่อายสงครามนางงาม เริ่มหันไปช่วยดูแลธุรกิจพลังงานแสงอาทิตย์ของครอบครัว รองรับกับงานในวงการที่ไม่แน่นอน
เกิดในอนาคตมันอาจจะเป็นยุคของรุ่นน้องที่เข้ามาแทนที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวเราเองอาจจะ work กว่าไหมถ้าเราโฟกัสที่ธุรกิจของเราไปเลยอาจจะเป็นอย่างนั้นด้วยซ้ำ อาจจะถอยถอยหน่อยแต่ก็ยังคงทำงานอื่นๆเพราะว่าอย่างงาน organize ของไอยังคงจัดงานออกบูธดาราก็ยังต้อง มีกิจกรรมกับเพื่อนๆในวงการอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีมหญิงเป็นม้ามืด
ยิ่งรายการเรียลิตี้มีเยอะก็ต้องยิ่งแข่งขันสร้างความสนใจ
พี่หวังว่านี่คือเป็นการแสดง
มีการดึงกระแสทั้งกติกาแหวกแนวและเรื่องดราม่า
เพราะว่าเธอคือพลอยเชอร์มาน
สร้างความเป็นที่รู้จักให้กับผู้เข้าร่วมรายการ แต่คนบันเทิงหน้าใหม่จะมีชื่อยืนยาวในวงการหรือไม่ ก็อยู่ที่ผลงานเป็นเครื่องตัดสิน